ลง YouTube อะไรอย่างเงี้ยใช่ตอนนั้นแบบบรรยากาศประมาณนั้นครับ
อืม
ทุกคนก็งงๆ
และสุดท้ายมันมามันมาดังที่คลิปอะไรมันมาเปี้ยง
คลิปแรกคือเกาหลีดูหนังผีไทยคนเดียว คือเหมือนแบบว่าผมเปิดหนังผีทั้งเรื่องใช่ปะ
อืม
แล้วก็ตัดซีนที่มันตกใจอ่ะน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยรวมเป็นคลิปเดียว สรุปว่ามีเพจ Facebook มาลง ดาวน์โหลดมาลง แล้วคนแชร์สองสามหมื่นวันหนึ่งผมเลื่อนเฟซแล้วก็เจอหน้าตัวเองอ่ะผมก็คิดว่ามัน bug ปะวะอะไรวะคนแชร์สองหมื่นสามหมื่นเอ้าคลิปกูนี่หว่าคลิปที่ผมนั่ง react อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนั้นคือแบบยอด sub เพิ่มมาเป็นหมื่น
กี่ปีแล้วที่เราทำอ่ะ
โหยหกปีกว่าแล้วนะหกปีหกปีครึ่งแล้ว
แล้วบอกพ่อแม่ว่ายังไงว่าตัดสินใจ YouTube แล้วแบบเฮ้ย
อ่าตอนนั้นอ่ะโอ้ตอนนั้นรู้สึกว่าโชคดีตรงที่ว่า เหมือนทุกอย่างมันไปเองโดยที่ว่าพ่อแม่ยอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างแรกนะผมไม่ได้เรียนตั้งใจผมได้เกรดสองในม
อืม
หก
อืม
เกรดต่ำมากเลยนะ
อืม
พ่อแม่กังวลระดับหนึ่งเพราะว่าลูกชายนี่ก็จะจะจะเอา
อืม
YouTube อย่างเดียวเลยเหมือนแบบบ้าโฟกัส
อืม อืม
YouTube คิดว่าตรงนี้มันจะรอดได้อะไรอย่างเงี้ย